โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิวนักเตะนะครับดาวอซูเคอร์นะครับตัวในตำนานอีกตัวหนึ่งที่มาเป็นตำนานชุดที่สองเนาะก็เอ่อสำหรับอันนี้ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้เอ่อทำคลิปเข้าไปในเกมนะเพราะว่าตอนที่ผมนั่งทำคลิปเนี่ยมันเซิร์ฟปิดพอดีนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูไฮไลท์กันนะครับก็มาพูดถึง stat ของตัวนี้ก่อนละกันนะฮะก็สำหรับดาวซูเคอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ เป็นกองหน้าที่ stat อยู่ลำดับต้นๆเหมือนกันนะก็คือ แปดสิบเก้า นะฮะแล้วก็เป็นตัวที่ถนัดตีนซ้ายด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับหนัก แปดสิบ รูปร่างน้ำหนักถือว่า ถือว่าสมดุลดีเหมือนกันแต่ว่ารูปร่างของมันจะเป็นแบบผอมเนาะเพราะงั้นเนี่ยบางคนก็จะคิดว่ามันบางนะแต่ว่ายังก่อนนะครับผมก็คือตัวเนี้ย ถึงแม้ว่ารูปร่างมันจะผอมก็จริงแต่ว่ามีค่าสมดุลถึง เก้าสิบเอ็ด นะฮะดุดัน แปดสิบแปด แล้วก็เข้าปะทะมากถึง เจ็ดสิบสอง นะ เจ็ดสิบสอง นี่ถือว่าไม่น้อยนะครับสำหรับกองหน้านะถือว่า พอยันกับกองหลังได้เหมือนกันนะซึ่งเวลาที่เล่นจริงเนี่ยมันก็เออมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะคือแบบลูกแบบลูกมั่วลูกดื้อลูกที่แบบเบียดกองหลังกลับเนี่ยตรงเนี้ยผมว่ามันก็ทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันแต่ถ้าโดนกระแทกแรงเนี่ยก็กระเด็นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันบางนะฮะ ก็สำหรับจุดเด่นตัวเนี้ยแม่งจบสกอร์ได้คมค่อนข้างจะคมมากเลยนะแล้วก็เรื่องการครองบอลเนี่ยค่อนข้างเป็นจุดเด่นของเขาเลยแล้วก็เรื่องการเล่นบอลบนพื้นนะครับการแบบมีส่วนร่วมกับเกมกับทีมอะไรแบบนี้ทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะเพราะว่าค่าอ่านเกมของมันเนี่ยมากถึง แปดสิบเจ็ด เลยนะครับแล้วก็ควบคุมบอลเลี้ยงบอลเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วก็ส่งสั้นกับสมดุลเนี่ยก็เยอะนะ เก้าสิบเอ็ด เลยครับอันนี้คือแบบจุดเด่นของมันเลยนะแล้วก็เรื่องการจบสกอร์เนี่ยก็คมมากอยู่แล้วแล้วยิงไกลได้ดีด้วยนะฮะ ส่วนด้านพลังแฝงเนี่ยก็มี Finesse Shot นะครับ Technical Dribbler นะครับก็คือจะเป็นตัวที่เลี้ยงบอลได้ดีแล้วก็ยิงไซด์ก้อยได้ดีด้วยนะครับแล้วก็สำหรับตัวเนี้ย มันเก่งยังไงดียังไงเดี๋ยวเราไปดูตรงไฮไลท์กันครับผม ก็สำหรับซูเคอร์นะครับก็คือจุดเด่นอย่างที่ผมบอกไปเนอะมันจะเป็นเรื่องของการครองบอลน่ะทักษะการครองบอลการควบคุมบอลแล้วก็เรื่องความคมเนี่ยตรงเนี้ยเรื่องกองหน้า เอ็ก ไอ เอ้ยกองหน้า World Legend เนี่ยผมว่าเรื่องความคมเนี่ยมันก็คมจัดๆกันทุกคนอยู่แล้วนะยกเว้นที่จะมีอินซากินะที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่คมที่สุดในกองหน้า World Legend แล้วก็ฟานบัตเทนนะสองตัวนะครับส่วนเรื่องความคมของซูเคอร์เนี่ยผมว่าแม่งก็จัดว่าอยู่ในระดับ top อยู่แล้วนะฮะก็คือในระดับกองหน้าที่ราคาไม่เกิน ห้าร้อย เอ็ม เนี่ยผมว่าซูเคอร์นี่ต้องติดอันดับแน่นอนนะก็คือมันจะมีพวกไคลเวิร์ดเอ่อเครสโป เชฟเชนโกอะไรประมาณนี้นะสำหรับตัวเนี้ยที่มันเด่นนะเด่นของมันนะผมว่าเป็นเรื่องการควบคุมบอลนะครับการครองบอลเอ่อการเบียดสู้กับกองหลังแล้วก็เรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเป็นกองหน้าที่น่าจะมีค่าส่งบอลสั้น ดีที่สุดในชุดตำนานนะฮะที่ราคา rate นี้นะผมว่าน่าจะเป็นกองหน้าที่เอ่อพลังส่งบอลเนี่ยเยอะที่สุดเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครที่คิดว่าจะจับมันไปเล่นเป็น ซี เอฟ เนี่ยผมว่าแม่ง ถูกถูกจุดเลยอ่ะเพราะว่าเป็นตัวที่ส่งบอลได้ดีจริงๆก็คือกองหน้าอย่างทั่วไปอย่างเช่นเออเครสโปตำนานหรือว่าเชฟเชนโกตำนานเนี่ยเรื่องการส่งบอลทำชิ่งกับเพื่อนเนี่ยผมว่ามันยังไม่เท่าตัวนี้นะคือสำหรับซูเคอร์เนี่ยมันมันไม่ใช่มันไม่ได้เด่นเรื่องการจบสกอร์เท่าสองตัวนั้นนะฮะแต่ว่ามันจะเด่นเรื่องเรื่องการแบบมีทีมเวิร์กการเล่นกับทีมอะไรแบบนี้เพราะว่าค่าค่าอ่านเกมมันจะค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ส่งบอลสมดุลแข็งแกร่งความอึดอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยครับก็อันเนี้ยก็จะเป็นจุดเด่นของเขานะก็มาดูไฮไลท์ไปเรื่อยๆแล้วกันฮะสำหรับผมก็ซูเคอร์เนี่ยจะเป็นตัวแรกเลยนะเป็นตัวแรกที่ผมซื้อมาในฐานะนักเตะในตำนานนะจากที่ใช้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มมากเลยนะในราคาตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เอ็ม นะฮะตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณประมาณนี้แหละมั้งนะสำหรับคนที่กำลังเล็งๆอยู่เนี่ยในราคานี้ผมว่าใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยก็คือตัวเลือกมันก็จะมีแค่ประมาณเออเครสโปไคเวิร์ดซูเคอร์แล้วก็เชฟเชนโก้ประมาณนี้ใช่ไหมถ้าใครที่ชอบกองหน้าสไตล์ที่ว่าเออมีส่วนร่วมกับเกมนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะครบเครื่องนะก็คือผมว่าตัวนี้แม่งค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับจากที่เล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมชอบกว่าเชฟเชนโก้นะคือเชฟเชนโก้เนี่ยเขาจะไปเด่นเรื่องการทำประตูใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ย มันจะเล่นบอลกับเพื่อนได้ค่อนข้างดีซึ่งซึ่งผมว่ามันค่อนข้างเหมาะกับสไตล์ที่ผมเล่นนะเพราะปกติผมจะเล่นบอลจังหวะเยอะอยู่แล้วแล้วตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่ครองบอลค่อนข้างดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีพลังแฝงคือ Finesse Shot นะครับซึ่งกองหน้าตำนานบางตัวเนี่ยไม่มีด้วยซ้ำนะเพราะงั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ยิงแบบแปรๆยิงแบบลูกเสียบมุมเนี่ยยิงลูกปั่นอะไรแบบนี้ค่อนข้างดีทั้งๆที่ค่ายิงโค้งของมันไม่ได้เยอะนะฮะแล้วก็จากที่ผมทดลองใช้มาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ขยับ หาตำแหน่งในเขตโทษได้ดีมากด้วยนะฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่เท่าอินซากี้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้มันมีค่าอ่านเกมเยอะนะอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปนะคือผมจะชอบใช้กองหน้าที่มันมีค่าอ่านเกมเยอะเพราะว่ามันจะเหมือนประมาณว่ามันเล่นเป็นทีมได้ดีอ่ะคือแบบมันจะขยับแบบวิ่งขยับอะไรแบบนี้ได้ค่อนข้างดีแล้วเรื่องลูกปั่นนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะก็จริงแต่ว่ามี finesse shot กับยิงไกลฮะเพราะงั้นเนี่ยเรื่องลูกปั่นเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะฮะส่วนคนที่ถามว่า engine หน้ามันจะเป็นตัวที่ดีอยู่ไหม ตรงนี้ผมบอกตามตรงว่าผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าจากที่เจอมาในตอนที่ไปเล่น rank ในเกาหลีเนี่ยก็มันก็ยังเป็นตัวที่โหดอยู่นะคือผมว่าตำนานยังไงก็คือตำนานอยู่วันยังค่ำนะฮะคือไม่ว่าจะเป็น engine นี้ engine หน้ายังไงมันก็ต้องโหดกว่าตัวทั่วไปอยู่แล้วครับอันนี้ confirm เลยนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครคิดจะซื้อเนี่ยผมว่าคงไม่ต้องกังวลอะไรมากเกินไปนะคือผมว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่เป็นสายแข็งแกร่งเชื่องช้าอะไรแบบนั้นด้วยครับมันเป็นตัวที่ครองบอลได้ดีมากเลยนะผมว่าเผลอๆน่าจะดีเป็นระดับ top ๆของตำนานในราคาถูกเลยนะฮะเพราะว่าควบคุมบอลแม่งเยอะมากสมดุลก็เยอะนะครับดุดันก็เยอะด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอา stat ตอนที่เป็นตำนานเอ่อตอนที่เป็น engine ใหม่ให้ดูด้วยฮะว่าพลังมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะก็ดูไฮไลท์ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ แล้วเรื่องฟรีคิกก็พอยิงได้นะ engine เนี้ยมันก็ยิงได้อยู่ครับ ถ้าเป็นมุมแบบนี้แล้วก็ยิงแบบลูกสูตรเข้าไป มันก็ถ้าอยู่พอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเรื่องฟรีคิกนะเรื่องลูกโหม่งก็ทำได้ค่อนข้างโอเคครับเพราะสัดส่วนของเขาก็ไม่ได้เตี้ยนะไม่ได้เตี้ยครับแล้วก็เป็นตัวที่จบสกอร์ได้ดีอยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้นะการขยับหาช่องอะไรก็ทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็ เล่นเป็นทีมเวิร์กดีนะครับแล้วถ้าเกิดได้ยิงตีนซ้ายเนี่ยผมว่าโอกาสเข้าค่อนข้างค่อนข้างชัวร์มากเลยครับถ้าได้ยิงในกรอบเขตโทษนะเพราะตัวนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องการจบสกอร์อยู่แล้วนะเป็นน่าจะเป็นช่วงที่เขา peak สุดน่าจะเป็นช่วงที่เอ่อเขาพาทีมโครเอเชียนะครับได้อันดับสามฟุตบอลโลกปีเก้าแปดนะครับแล้วก็ได้อันดับเอ่อดาวซัลโวด้วยในปีนั้นยิงไปหกลูกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะแต่พอมาอยู่กับอาร์เซนอลก็ไม่ค่อยเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยก็ดูการปั่นบอลนะเรื่องการปั่นเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้นะคือกองหน้าตีนซ้ายเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยในตำนานนะกองหน้าตีนซ้ายน่าจะเป็นตัวที่เก่งสุดในกองหน้าตีนซ้ายด้วยซ้ำนะเพราะตีนซ้ายก็มีแค่ใครนะฟาวเลอร์วีเอลี่ใช่ไหมฮะก็คือผมว่าตัวเนี้ยน่าจะโอเคสุดแต่ว่าวีเอลี่นี่ผมไม่เคยใช้นะแต่ฟาวเลอร์เคยใช้อยู่ครับแต่ว่าซูเคอร์เนี่ยเก่งกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่คิดว่าไม่เกิน ห้าร้อยเอ็ม อ่ะกองหน้าตัวหนึ่งดีๆอ่ะผมว่าซูเคอร์นี่แม่งค่อนข้างตอบโจทย์นะเพราะลูกลูกชนลูกดื้ออะไรก็มีบ้างเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเจอบทสรุปกันครับสำหรับ Engine หน้าว่ามันจะดีหรือเปล่าครับไปชมกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดู stat สำหรับ Engine ใหม่กันนะฮะก็ถ้าใครดูไม่ชัดนะครับสามารถเข้าไปดูที่เว็บ fifa addict dot com นะขอบคุณเว็บ FIFA Addict ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลนะที่เร็วกว่า เอ่อกาลีน่าไทยอีกนะฮะก็โอเคนะ <laughs> อ่ะสำหรับ stat ของซูเคอร์ Engine หน้าก็เท่าเดิมนะแปดสิบเก้านะแปดสิบเก้าเท่าเดิมแต่ว่าที่พิเศษก็คือเอ่อ Engine หน้านะครับการปรับลูกศรเกมรุกเกมรับเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็คือมันจะปรับไม่ได้นะนักเตะเนี่ยมันจะเป็นของมันเองก็คือซูเคอร์เนี่ยจะเป็นลูกศรขึ้นสามขีดนะครับ defense สองขีดก็คือมันจะลงช่วยเกมรับนิดหน่อยแล้วก็เกมรุกเนี่ยมันจะวิ่งสุดเลยนะฮะเพราะงั้นตรงนี้ก็เรื่องเกมรุกหายห่วงอยู่แล้วมันวิ่งเติมแน่นอนนะฮะเรื่องการจบสกอร์อะไรก็ผมผมจะไม่ค่อยพูดถึงแล้วกันเนาะเพราะเรื่องเรื่องความอึดความแข็งแกร่งอะไรเนี่ยมันก็ดูเท่าเดิมหมดดูจาก stat มันก็น่าจะเป็นแบบเท่าเดิมนะฮะดุดันอะไรก็เยอะเหมือนเดิมเนาะคร่าวๆนะแต่ว่าเรามาดูที่เรื่องพลังแฝงก่อนแล้วกันนะก็คือตรงนี้ trait นะครับก็คือพลังแฝงนะครับลดจากเดิมไปก็คือ Technical Dribbler เนี่ยไม่มีแต่ว่ายังเป็นตัวที่มี Finesse Shot แล้วก็ยิงไซก้อยได้ดีเหมือนเดิมนะครับก็คือ Engine ใหม่เนี่ยเรื่องการยิงไซก้อยเนี่ยผมว่ามันจะทำได้ดีกว่าเดิมนะคือ Engine เนี้ยการยิงไซก้อยเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะยิงออกไปเลยนะฮะก็คือยิงหลังเท้านั่นแหละนะฮะแล้วก็ Engine ใหม่เนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับก็คือการยิงเต็มข้อเนี่ยมันจะทำได้ค่อนข้างดีเพราะงั้นผมว่าตรงเนี้ยน่าจะมีผลมากพอสมควรในการยิงที่แบบ ยิงเต็มข้อยิงไซก้อยแบบเนี้ยน่าจะน่าจะเห็นผลได้ชัดเจนนะฮะก็ยังไงเดี๋ยวต้องลองดูกันอีกทีนะแล้วก็ลักษณะนิสัยของนักเตะตัวเนี้ยก็คือ Special Ability เนี่ยก็คือความสามารถพิเศษนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ มีความเร็วสูงนะครับ speedster นะครับ speedster นะครับแล้วก็เป็นตัวที่มีความแข็งแกร่งในการเล่นลูกกลางอากาศ แล้วก็โหม่งบอลได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าค่าโหม่งบอลมันก็เยอะด้วยนะฮะแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยก็ทำได้ดีอยู่แล้ว ยิงไกลดีฟรีคิกก็ยิงได้นะครับแล้วก็เรื่องการเล่น action สวยๆการเล่นลูกที่แบบมีความเสี่ยงในการเล่นเช่นจักรยานอากาศหรืออะไรแบบนี้ก็ทำได้ดีนะมีความแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นตัวที่จบสกอร์ได้เฉียบขาดแล้วก็มีเออเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบ คือกองหน้าตำนานอ่ะมันก็จะมีพลังพวกนี้อยู่แล้ว ก็คือเหมือนมันจะเป็นลักษณะนิสัยของกองหน้าตัวนี้อะไรแบบนั้นซะมากกว่านะฮะก็ สำหรับใครที่คิดว่าซื้อไปจะคุ้มกับ Engine หน้าหรือเปล่าผมว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะในราคาที่ไม่เกิน ห้าร้อย เอ็ม นะถือว่าน่าใช้มากพอสมควรเหมือนกันนะฮะโอเคสำหรับการรีวิวตำนานดาวาซูเคอร์นะของผมคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันฮะเดี๋ยวยังไง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำรีวิวมาให้ดูกันอีกนะครับส่วนใครที่ถามว่า Engine ใหม่จะเข้าเมื่อไหร่ในไทยนะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนมกรานะครับซึ่งเมื่อไหร่ไม่รู้นะบางคนก็บอกสิบเก้าบางคนก็บอกยี่สิบสาม บางคนก็บอกกลางกุมภานะเอาเป็นว่ามันจะมันจะเข้าช่วงน่าจะเป็นปลายเดือนมกราจนถึง ไม่น่าเกินกุมภานะคิดว่าไม่น่าเกินกุมภาละกันนะฮะยังไงก็รอดูกันต่อไปนะฮะโอเคครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมก็เท่านี้ก่อนละกันครับยังไงฝากกด subscribe ด้วยนะฮะจะถึงแสน sub อยู่แล้วนะฮะก็โอเคผมไปก่อนละครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ